นกโขจุกล้วนๆ พี่น้องเอ้ย เอา มาเบิ่งได้โตมันนี่ พูน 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 เบิ่งพี่น้อง พูน อ๋อ ตะ โอ้ ยังบ่ตายตัวนี้กะ <laughs> นี่ โอ้ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจับตัวนี้ไว้ก่อน นี่ก็ยังบ่ตายเด้นี่ โอ้ ทักทายสบายดีท่านผู้ชมหมดทุกคน ขึ้นมายามกับคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาสวยแน่มื้อนี้ พู้นตะเว็น เบิ่งตะเว็น เที่ยงเคิ่งแล้วทุกคน ยังบ่ฮอดจุดหมายปลายทางอยู่ <coughs> ยามแล้วละหือพร้อมมื้อนี้ หือใส่หมายใหม่ทุกคน อยู่หม่องเก่าเริ่มบ่ถืกแล้ว ยามมื้อวานได้ 11 โต เดี๋ยวมื้อนี้สิไปย้าย ย้ายใส่หม่องใหม่ ไป ไปกันเลย กลางเว็นแดด กลางคืนหนาว โอ้ อากาศแปรปรวนดีเลย พู้นแหละ ปลายทางเฮาสิไปกันทุกคนนะ ลุบภูผาเผิ้ง เอา เรียบร้อยเลยทุกคน น่าจะเป็นนกสะไล เอายิงเอา บ่แม่นถือกลับเด้ อันนี้ยิงเอา นกสะไลเจาะโกนทุกคน รุ่นนี้สิเป็นแดงลายๆ รุ่นนี้ ตัวใหญ่เด้ สับโกนปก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  แต่รุ่นนั้นน่ะ ตีนแดง สบแดง รุ่นนี้ออกลายๆ คือนกกดรุ่นนี้ทุกคน แต่นกสะไลคือกัน มื้อสุดท้ายแฮงบ่คือทุกคนนะ ยามกลับสิหมดแล้วนี่ กลับหือมาจนเต็ม จะเต็มถุงแล้วทุกคน ยังบ่ได้หนูจักโตมื้อนี้นะ โอ้ พิลึกอีหลี มื้อที่ 5 มื้อนี้ฮะ สี่มื้อที่ผ่านมายังพอได้อยู่เด้อพี่น้อง แต้มแรกก็มาทุกคน ยามจนสิหมดกลับเลย หือบ่แม่นยามทุกคน ถืกบ่ถืกก็หือมื้อแล้วมื้อนี้ เป็นหนูแดง หมดตึกเต็มเลยนี่พี่น้อง ฮะ เอา แต้มสองหากะมาพี่น้องเอ้ย เป็นกระจอนทุกคน โอ้ นึกว่าสิได้แต่หนูแดงตัวเดียวทุกคนเลย นี่ เป็นกระจอน แต้มสองมาสาเกิน เอา เก็บก่อนพี่น้อง เอา เรียบร้อยเลยทุกคน สองแต้ม ได้สองแต้มเลย นกหัวจุกนี่ สองแต้มติดกันเลย นี่ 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 นกกินไม้ทุกคนนี่ สองแต้มเลย ยามกลับบ่ได้ยิงนกดีกว่า เอา เรียบร้อยเลยทุกคน บ่ทันตายนะ สามแต้มมานี่ ตัวนี้บ่ทันตายนี่ โอ้โห บ่ทันตาย ได้สามแต้มโลดทุกคนรอบนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ อยู่นี่ นี่ ตัวนี้ตกนี่ นี่ สามแต้มละ บ่ตายตัวหนึ่งนี่ ห้าแต้มทุกคน ไป เก็บก่อน เก็บก่อน ห้าแต้ม ห้าแต้ม ตัวนี้บ่ทันตายเด้นี่ เอา สี่แต้มโลดทุกคนบัดนี้ เก็บก่อน นกหัวจุกทุกคนนะ นี่ ตัวนี้อยู่นี่ ตัวนี้ตกนี่ ใส่ละสองตัวอยู่ใส่เนาะ โอ้ อยู่พี้ ตัวนี้ตกพี้ สี่แต้มโลดทุกคนนี่ เอาละ แต้มมาเลยทุกคน ป๊าด นกเข้าแซวๆ ทุกคน เอาเก็บก่อน เก็บก่อน เอาทุกคน ยามกลับบ่ได้ แต่เฮาได้นกมานี่ ไปเห็นกกไฮทุกคนเอ้ย ป๊าด ตะกกไฮนกฮ้องบึบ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  บ่สูง ต่ำๆ เนี่ยทุกคนนะ ยิงตั้งแต่บ่าย 2 ทุกคนนะ มันค่ำแล้ว เฮาเลยเมือก่อน เดี๋ยวมื้อหน้าจึงมาใหม่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งกกไฮทุกคน เฮาขึ้นไปยิงได้หลายเติบทุกคนเอ้ย โอ้ เสียดายแต่ค่ำก่อน เอาค่ำเลยทุกคนเลย นกก็เริ่มบ่เข้าเลย 4 โมงแลงแล้วตอนนี้นะ ไปสรุปให้เบิ่งว่าได้จักโตมื้อนี้ ถือว่าหมานพอสมควร โอ้ย นกก็ยังน้อยโปนอยู่พุ้น หมานพี่น้องนะ ได้ทีละสามทีละสี่มื้อนี้ กกไฮมันบ่สูงปานใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาจึงมาใหม่ ไปนับให้เบิ่งมื้อนี้ นี่ทุกคน สุดหมาน เอา ฮอดไฮไปที่เรียบร้อยทุกคน เกือบ 5 โมงแล้วพุ้น ตะเว็นแดงแล้ว ยิงนกจนค่ำพี่น้องเอ้ย ยามกับดักก็บ่ถืกมื้อนี้นะ ถือมาเลย นี่ที่เด็ดให้อยู่นี่มื้อนี้ โอ้ ถือว่าหมานพอสมควรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวนับให้เบิ่งได้จักโต นกโขจุกล้วนๆ พี่น้องเอ้ย เอา มาเบิ่งได้จักโตมื้อนี้ พูน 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 เบิ่งพี่น้อง พูน อ๋อ ตะ โอ้ ยังบ่ตายตัวนี้กะ <laughs> โอ้ พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวจับตัวนี้ไว้ก่อน นี่ก็ยังบ่ตายเด้นี่ โอ้ อ๋อ แต่โคตรหมานพี่น้องมื้อนี้ สุดๆ มื้อนี้ฮะ พี่ อันนี้เจ้าจับไว้ยังมันไปทุกคน มันทันตาย โอ้ หมานอีหลีพี่ สองในมือเฮานี่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 โอ้ ยังบ่ตายอีกตัวนี้ก็ 35 36 37 38 โตพี่น้องเอ้ย โอ้ เยี่ยม อะไร สิแล่นไปแล้วนี่ 38 โตพี่น้องเบิ่งเอานี่ แล้วก็หนูตัวหนึ่ง แล้วก็อีกระจรตัวหนึ่งทุกคนเลย สุดหมานมื้อนี้เนี่ยนี่ นกเหลิงทั้ง เอ้ย นกโขจุกทั้งนั้น โอ้โห นี่ นกโขจุกทั้งนั้นเลย เกือบเต็มถุงพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง ค่ำละ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานพอสมควรพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยเด้อ เอา มื้อหน้าเจอกันใหม่